สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสาม สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าราคาถูกถูกราคาหลักร้อยเท่านั้นครับพี่ เอามาแบ่งปันพี่ๆในราคาหลักร้อย ให้พี่ๆได้เลือกดูเลยนะพี่เนาะ ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้พระพอสมควรเลยพี่ยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้โอ้โหพระพอสมควรเลย น้องจะไปไวให้นิดนึงนะพี่เนาะเพื่อกระชับเวลาให้กับพี่ๆไม่ให้เป็นการเสียเวลามากจนเกินไป ถ้าน้องไปไวเกินไป พี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์กด Subscribe กดติดตามไว้นะพี่เนาะเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้เริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่า เริ่มต้นรายการแรกกันที่นี่เลยโอ้โหพระเนื้อดินก่อนดีกว่าอ้าวเรามาเริ่มต้นที่พระเนื้อดินกันก่อนดีกว่านะพี่เนาะ พระเนื้อดินองค์นี้จะเป็นเหมือนพระพิมพ์นางพญาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ พระพิมพ์นางพญาสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อดินสวยงามจริงๆพี่นี่ดูโอ้โหดูสวยงามดีครับพี่เหมือนเขาลองพิมพ์เนาะพี่เนาะเหมือนเขาลองพิมพ์กดแม่พิมพ์ลงไปอย่างเงี้ยลองดูว่าจะขึ้นมาเป็นแบบไหนอย่างนี้ครับพี่เป็นพระนางพญาเนื้อดินสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเอามาเปิดประเดิมให้กับพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูแป๊บหนึ่งนี่เลย เนื้อหาแบบนี้ครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะเนื้อหาแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่เป็นพระนางพญาสวยงามจริงๆพี่อย่างนี้เออถ้าพี่ชอบนะจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปสวยงามจริงๆพี่แบบนี้เนาะถ้าพี่ชอบเอาไปสองร้อยบาท นางพญาเนื้อดินแบบนี้คล้ายๆเขาเป็นกดลองพิมพ์สวยงามดีพี่เอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ขุนแผนโอ้โหสวยๆครับพี่เนื้อดินสวยๆแบบนี้พระขุนแผนพิมพ์ใหญ่สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เออสวยงามจริงๆพี่เนื้อเก่าๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้พี่ๆชอบกันไหมครับพี่โดนใจพี่ๆไหมเอ่ยอย่างนี้โอ้โหสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆครับพี่ขุนแผนสวยๆแบบนี้เนาะพี่เนาะเป็นคล้ายๆพายเดี่ยวพี่อย่างเงี้ยเนาะคล้ายๆพายเดี่ยวอย่างเงี้ยสวยงามดีครับพี่ขุนแผนพายเดี่ยวสวยงามพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยเนื้อดินเก่าๆแบบนี้สวยๆนะพี่เนาะนี่คลาสสิกมากครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระขุนแผนเอาสี่ร้อยบาท ขุนแผนพายเดี่ยวเอาสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่ลองดูได้เลยครับพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระล่วงนั่งหูยานกุลบบุรีแบบนี้เนื้อดินเก่าๆสวยๆครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้พระล่วงนั่งกุพระล่วงนั่งหูยานกุลบบุรีสวยงามดีครับพี่เป็นพระเนื้อดินแบบแน่นๆหนึบๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อหาแบบโหคลาสสิกมากครับพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ลองดูเลยนี่เลยพระล่วงนั่งหูยานลพบุรีสวยๆ พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะนี่เลยโอ้โหรายละเอียดยังดูสวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะถ้าโดนใจพี่จัดไปเลยพี่อย่างนี้น้องเอามาแบ่งปันไม่แพงเอาแค่สองร้อยบาท พระล่วงนั่งหูยานลพบุรีเอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยครับเนาะถ้าชอบจัดไปพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่รายการต่อไปเป็นพระคงพระคงผมว่าองค์นี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่สวยงามดีบัวเด้งๆเนื้อหาแบบมันดีจังเลยพี่เนื้อหามันๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่บัวเด้งๆเนื้อหามันๆเนี่ยครับพี่ลองดูโอ้โหเป็นไงพี่บัวเด้งคมชัดสวยงามจริงๆครับพี่นี่เลยครับพี่เนื้อหาแบบนี้พี่ดูเนื้อหนึบดีจังเลยพี่เนื้อหนึบแบบนี้เลยพี่สวยงามจริงๆพี่เนื้อหนึบๆแน่นๆแบบนี้คลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูเนาะนี่เลยครับพี่พระคงลำพูนสวยๆเล็กๆดีพี่อันนี้องค์นี้เป็นองค์แบบไซส์เล็กๆหน่อยนะพี่เนาะไซส์เล็กๆสวยๆแบบนี้เนื้อหาจัดจ้านหนึบหนับจริงๆพี่ลองดูแบบนี้นะถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระคงลำพูนเอาสามร้อยบาท เล็กๆน่ารักเอาสามร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนางกีบบัวครับพี่เป็นพระกีบบัวแบบนี้สวยงามดีโอ้โหพี่ลองดูเนื้อแบบนี้โอ้โหแบบผมบอกได้เลยว่ามันดีจังเลยพี่มันตามันใจพี่พี่ลองดูแบบนี้ ลองส่องกล้องดูพี่แล้วจะติดอกติดใจแล้ววะแล้วกันนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เนื้อหาแบบโอ้โหมันมันสะใจดีจริงๆเลยครับพี่แบบนี้ สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยโอ้โหคลาสสิกมากครับพี่เนื้อหาแบบนี้พี่คลาสสิกดีนะพี่เนาะแบบนี้เลยแบบนี้เลยสวยๆครับพี่ลองดูนี่เลยพี่ถ้าพี่ใช่ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยเนื้อแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกสุดๆพี่ๆลองดูครับพี่ดูโอ้โหมันจัดจ้านจริงๆพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะกลีบบัวเอาสามร้อยบาท นางกลีบบัวเอาสามร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้โหรูปหลวงพ่อกวยชุตินทโลครับพี่สวยๆนะพี่เนาะแบบนี้หลังตะวันมีปิดแผ่นทองหนึ่งอันอันนี้เขาเรียกมาเป็นแบบนี้เลยนะพี่เนาะอันนี้เขาเรียกมาแบบนี้เลยเหมือนน้ำยาเขาโดนนะพี่เหมือนน้ำยาเขาโดนรูปนะพี่เนาะแบบนี้แต่ว่าสวยงามดีพี่สวยงามดีหลังยันหนุมานแบบนี้พี่หลังเป็นปั๊มยันหนุมานสององค์แบบนี้นะพี่เนาะแล้วมีเชือกมาเรียบร้อยแล้วพี่มีเชือกเรียบร้อยพี่พี่เอาไปขึ้นคอได้เลยเอาไปห้อยคอได้เลยพี่พร้อมห้อยคอได้เลยอันนี้ไม่ต้องไปหาเชือกแล้วพี่นี่เลยมาพร้อมเซตแบบนี้เลยพี่สวยงามดีนะพี่เนาะมาพร้อมเชือกแบบนี้พี่พี่ลองดูมาพร้อมเชือกแบบนี้เลยพี่พี่ลองดูครับพี่แบบนี้นะถ้าพี่ชอบเนี่ยมีตำหนิตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วพี่เนาะเอาสามร้อยบาท รูปถ่ายพ่อกวยหลังตะวันครับพี่มีปิดทองหนึ่งอันนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่หลังยันหนุมานแบบนี้เอาแค่สามร้อยบาทครับพี่มีเชือกมาพร้อมพี่ๆขึ้นคอได้เลยครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาพันเนียงแตกพี่ๆลองดูเหรียญหล่อพ่อทาพันเนียงแตกสวยๆพี่ๆลองดูเก่าดีพี่แต่เนี้ยเขาเป็นรอยตะไบเก็บเอาห่วงออกนะพี่เนาะรอยตะไบตัดห่วงออกแบบนี้สวยงามดีครับพี่แบบโบราณนะพี่เขาชอบเอาห่วงออกเวลาเลี่ยมจะเลี่ยมง่ายแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่เก่าๆเนื้อหาผมบอกได้เลยว่าจี๊ดจ๊าดจัดจ้านดีจริงๆพี่องค์นี้ เออลองดูครับพี่จี๊ดจ๊าดดีแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่เนี่ยดูรอยตะไบแบบนี้ผมบอกเลยว่าแหมเบอร์ตะไบแบบนี้พี่จำไว้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้คลาสสิกครับพี่เนี่ยได้เบอร์ตะไบแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกถึงยุคเลยนะพี่ลองดูนะพี่เนาะอันนี้เขาตัดหูออกครับพี่น่าจะเอาไปเลี่ยมนะพี่สมัยโบราณชอบเอาไปก่อนจะเอาไปเลี่ยมเนี่ยชอบเอาไปตัดหูก่อนนะพี่เนาะแบบนี้โอ้โหสวยงามครับพี่รอเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะหลวงพ่อทาพันเนียงแตกแบบนี้เอาสองร้อยบาท พอทาแบบนี้เอาสองร้อยบาทพี่เหรียญหล่อเก่าๆเอาแค่สองร้อยพี่ๆบอกว่าอุ๊ยเป็นไปได้ราคาไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆจริงๆครับพี่ยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆครับผมรายการต่อมาเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินพี่ลองดูแบบนี้ชอบไหมครับพี่เนื้อหาแบบนี้พี่หิวหิ้งๆบ้านๆแบบนี้เลยสวยๆครับพี่ได้มาเมื่อยามเช้าวันอาทิตย์เลยนะพี่เนาะไปได้มาจากบ้านที่พิจิตรเลยพี่สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่พี่ๆที่ไม่ทันองค์เมื่อเช้าวันนี้มีมาอีกหนึ่งหนึ่งองค์ครับพี่ยามเย็นๆแบบนี้เอามาอีกหนึ่งองค์ครับพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆลองดูเนี่ยพี่เก่าภาพหิ้งๆแบบนี้เลยพี่คราบฝุ่นอะไรยังเกาะอยู่เลยนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่น้องปล่อยไว้อย่างนี้เลยดีกว่านะพี่เนาะเพื่อความคลาสสิกดีครับพี่ดูโอ้โหคราบฝุ่นเกาะกึกเลยพี่อันนี้น้องปัดออกมาบ้างแล้วนะพี่เนาะบางส่วนเพื่อให้เห็นรายละเอียดครับพี่เพราะว่าถ้าไม่พอถ้าไม่ปัดออกบ้างนะพี่โอ้โหมองไม่เห็นองค์พระนะพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาไปสี่ร้อยบาท <coughs> เสียงยังแหบแห้งอยู่เลยครับพี่เสียงยังแหบแห้งอยู่เลยต้องขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่ยิ่งพูดยิ่งแห้งนะพี่น้องยิ่งพูดยิ่งแหบต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยครับพี่ตอนนี้พอดีว่าน้องไม่สบายนิดนึงนะพี่เนาะแต่ยังโอ้โหอยากจะมาหาพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเช่นเคยพี่พยายามหาพระสวยๆถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเช่นเคยนะพี่เนาะเห็นใจเมตตาเอ็นดูน้องปิดน้องได้เลยนะพี่เนาะอุดหนุนน้องด้วยอ้าวลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เป็นเหรียญหล่อพ่อไปพิมพ์สี่เหลี่ยมสวยงามดีครับพี่เหรียญหล่อเก่าๆสวยๆนะผมบอกได้เลยว่าหลวงพ่อไปนี่ก็ไม่เป็นสองรองใครหล่อเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงพี่ๆลองดูสวยงามเนื้อหาโลหะเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเลยเก่าดีพี่เก่ากึกเลยนะพี่น้องแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่เหรียญหล่อเก่าๆพิมพ์สี่เหลี่ยมหลวงพ่อไปแบบนี้พี่ลองดูเนี่ยโอ้โหตรงนี้ผมบอกว่าชอบเลยนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่หล่อเป็นหลุมหล่อไม่เต็มมีเนื้อเนื้อเนื้อของโลหะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกดีพี่ๆที่ชอบสายพระหล่อบอกว่าอย่างนี้สิโอ้โหโดนใจนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่เลยเนื้อเนอะเนอะแบบนี้มีลายของโลหะที่แบบผ่านความร้อนแล้วเขาเขากำลังเซตตัวนะพี่เนาะสวยงามจริงๆพี่แบบเนี้ยเป็นความคลาสสิกของพระหล่อโบราณนะพี่เนาะแบบนี้เหรียญหล่อพ่อไปแบบนี้ครับพี่เอาสามร้อยบาท หล่อพ่อไปสี่เหลี่ยมเอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อพ่อเฮงโอ้โหชื่อดีด้วยนะพี่เนาะหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมให้พี่ลองดูครับพี่เหรียญหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเฮงนะพี่เนาะเหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่หลังยันยังคมชัดดีอยู่ครับพี่สวยๆพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะแบบนี้เลย สวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้เลยครับพี่รอเก่าๆเนื้อหาแบบโอ้โหจี๊ดจ๊าดจริงๆครับพี่ดูแต่รายละเอียดผมบอกได้ว่าเหรียญนี้คมชัดดีนะพี่เนาะหล่อได้ติดคมชัดแบบนี้โอ้โหดูพี่ลองดูดูแบบนี้ครับพี่เหรียญหล่อเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูเนื้อหาจี๊ดจ๊าดจัดจ้านแบบนี้โอ้โหผมชอบจริงๆเลยพี่หล่อเก่าๆแล้วเนื้อขึ้นเกล็ดกระดี่แบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจริงๆเนาะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปพี่อย่างนี้เหรียญหล่อหลวงพ่อเฮงนะพี่เนาะเอาสี่ร้อยบาท เหรียญหล่อพ่อเฮงเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพระปิดตาวัดน้อยนพคุณครับพี่สวยงามเหรียญดอกจิกวัดน้อยนพคุณนะพี่เนาะพระปิดตาโอ้โห เนื้อหาองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าจี๊ดจริงๆพี่ออกเกล็ดเลยออกเกล็ดโดยที่เราไม่ต้องลงกล้องก็เห็นแล้วเลยพี่ออกเกล็ดแบบนี้เลยพี่แล้วเนื้อเหนอะเนอะแบบนี้โอ้โหผมบอกเลยได้เลยว่าโดนใจพี่ๆแน่ๆนะพี่เนาะสวยงามจริงๆพี่พระปิดตาวัดน้อยนพคุณแบบนี้เหรียญหล่อเก่าๆสวยงามจริงๆพี่ลองดูนี่เลย เนี่ยธรรมชาติพระหล่อแล้วพี่อย่างนี้เลยผมชอบจริงๆพี่ชอบเป็นการส่วนตัวถ้าเห็นแบบนี้นี่ใจละลายเลยครับพี่แบบนี้นะพี่เนาะเหรียญหล่อหลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อน้อยนพคุณครับพี่พระปิดตาวัดน้อยนพคุณนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีพี่ดูโอ้โหเหรียญโลหะเก่าๆอย่างเงี้ยพี่หล่อหล่อเก่าๆมีตะเข็บข้างขึ้นแบบนี้ด้านหลังเนอะเนอะแบบนี้ดิ้นไม่หลุดดิ้นไม่ออกเจออย่างนี้ต้องจัดอย่างเดียวพี่ๆลองดูครับพี่พระปิดตาวัดน้อยนพคุณเนื้อหาโลหะเก่าๆแบบนี้เนอะเนอะแบบนี้พี่ๆโดนใจไหมครับพี่แล้วบอกได้เลยว่าราคาเอามาแบ่งปันไม่แพงหรอกพี่ราคาเอามาแบ่งปันนี่แบบโอ้ยขนมหวานเลยพี่ขนมหวานเลยหวานกรุบหวานกรอบนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่พระปิดตาวัดน้อยนพคุณแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่ขออนุญาตพี่ๆน้องจิบน้ำนิดนึงนะพี่เนาะ ขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงเพื่อให้เสียงกลับมา เอ้ามาแล้วพี่กลับมาแล้ว <coughs> ยังไม่ดีขึ้นแต่ก็พลังใจเต็มร้อยพี่ๆบอกว่ามาเร็วๆเลยหายไวๆต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆด้วยเนาะที่เข้ามาบอกว่าเออทักทายมาบอกว่า ดูแลตัวเองดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆด้วยนะครับพี่ที่เป็นห่วงกันมาเนาะพี่เนาะพี่ๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบ โอ้โหสวยงามจริงๆพี่ผมบอกได้เลยว่าเหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่แกะบล็อกได้สวยงามงดงามจริงๆพี่ไม่ได้ยอไม่ได้ยอเลยชอบเป็นการส่วนตัวด้วยแกะบล็อกได้สวยงามพี่ๆลองดูแกะได้ดูมีมิติแล้วก็ เนี่ยครับพี่ดูความคมชัดสวยงามดูเป็นเสมือนภาพสามมิติของหลวงพ่อเลยครับพี่เอียงยังไงก็เห็นชัดเจนแล้วแบบดูมีมิติดูมีชีวิตชีวาแบบนี้สวยงามดีแกะได้คมชัดต่อโค้ดด้วยเหรียญแล้วตัวหนังสือพี่เป็นไงความสวยงามของตัวหนังสือก็สวยงามพี่ฟอนต์สวยๆแบบนี้หลวงพ่อทบแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ออกวัด โบสถ์โพทองแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อทบนะพี่เนาะปีหนึ่งแปดครับพี่เหรียญอ่าทูลเกล้าหลวงพ่อทบนะพี่เนาะหลังยันคมชัดตัวหนังสือไม่มีล้มหรอกพี่ตัวหนังสือไม่มีล้มเลยพี่สวยงามดีเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้ครับพี่นี่เลยอีกหนึ่งเกจิอาจารย์เมืองเพชรบูรณ์นะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาสี่ร้อยบาท เหรียญทูลเก้าพ่อทบเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้โหดูยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อตะกั่วแบบนี้สวยๆครับพี่เนื้อตะกั่วเขาอ่อนนะพี่น้องเวลาโดนกระแทกนิดหน่อยเนี่ยจะออกละจะขึ้นลายละจะเลือนละอย่างนี้นะพี่เนาะเวลาโดนกระแทกนิดเดียวนะพี่ทำให้พระชำรุดได้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ยี่สิบห้าศตวรรษแบบนี้พี่ๆลองดูเลยเนื้อตะกั่วสวยๆแบบนี้แต่ก็ยังดูสวยงามดีนะพี่เนาะนี่เลยพี่ตะกั่วเก่าๆสวยๆยี่สิบห้าศตวรรษสุดยอดพิธีดีจริงๆครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาไปเลยพี่จัดให้เลยพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงหลังยันยังลึกอยู่ยังลึกยังคมแบบนี้พี่ๆลองดูถ้าพี่ชอบนะเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท ตะกั่วเก่าๆแบบนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมฉากทองแล้วเขามีแปะทองอย่างนี้ด้วยพี่ๆลองดูสวยงามคลาสสิกเข้มขลังมากๆพี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่ทิมอิสริโกผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดยอดเกจิแห่งเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะพี่น้องมีตลับเก่าๆให้หนึ่งใบนะพี่เนาะด้านหลังนะพี่อุดมวลสารมีพระปิดตามีตะกรุดแล้วมีจีวรแบบนี้พี่ๆลองดูนะผมบอกได้เลยว่าถ้าลงกล้องไปนะพี่เข้มขลังจริงๆพี่ลองดูนี่ครับพี่หลวงปู่ทิมนั่งขัดสมาธิเนาะพี่เนาะแบบนี้สวยงามครับพี่แล้วมีปิดทองแบบนี้พี่ดูโอ้โหความคลาสสิกความขลังขึ้นมาเต็มเลยพี่อย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามมากๆพี่พี่ลองดูครับพี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่เนาะสวยงามดีด้านหลังมวลสารแบบนี้แล้วมีพระปิดตาโอ้โหมีตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้มีจีวรมีมวลสารแบบนี้สวยงาม บอกได้คำเดียวว่าสวยงามจริงๆพี่เอาสี่ร้อยบาทอย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่โอ้โหหลวงพ่อโตสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เจ้าแห่งพระสมเด็จเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่สมเด็จโตพรหมรังสีพี่ๆลองดูโอ้โหพี่ๆลองดูครับพี่ออกวัดใหม่บางขุนพรหมพี่ๆลองดูครับพี่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดอิติสุขโตนะโมพุทธายะผมบอกได้เลยว่าโอ้โหแค่นี้พอแค่นี้อยู่เลยพี่ลองดูสวยงามจริงๆพี่แบบนี้หลังยันตัวหนังสือคมชัดไม่ต้องห่วงหน้าตาคมชัดโอ้โหรายละเอียดสวยพี่ผมบอกได้เลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่ไม่รู้จะอธิบายให้พี่ฟังยังไงเอาพี่ลองดูเลยสวยจริงๆพี่คมชัดสวยๆแบบนี้ดูแกะบล็อกเป็นไงพี่เป็นแท่งเป็นสันไม่มีล้มเป็นแท่งเป็นสันทุกตัวอักษรครับพี่ลองดูแบบนี้รายละเอียดคมชัดมากๆครับพี่นี่โตพรหมรังสีแบบนี้เป็นไงพี่ตัวหนังสือ เป็นคมเป็นสันแบบนี้สวยงามจริงๆเนาะพี่เนาะสวยงามดีรายละเอียดคมชัดดีเม็ดตาคมๆในหูนี่ลึกคมชัดครับพี่ตัวยันด้านหลังถึงแม้จะตัวเล็กพี่ๆเราดูไม่มีล้มไม่มีไม่มีเลือนแล้วพี่คมชัดจริงๆพี่สวยจัดเลยพี่อย่างนี้นะพี่เนาะออกวัดใหม่บางขุนพรหมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้ตัวยันคมๆตัวหนังสือคมชัดดีโอ้โหสวยงามจริงๆพี่เนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะสมเด็จโตพรหมรังสีเหรียญออกวัดใหม่บางขุนพรหมเอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเจ้าคุณนอแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่เลยเจ้าคุณนอนะพี่เนาะเหรียญนี้สวยงามดีเหรียญสี่เหลี่ยมเจ้าคุณนอผมบอกเลยว่าเจ้าคุณนอจะออกแบบเหรียญมาได้แบบ ถ้าเป็นสมัยใหม่เรียกว่ามินิมอลเล็กๆพอน้อยๆพอนะพี่เนาะแบบนี้กำลังน่ารักดีครับพี่ลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่แล้วยันดูเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะพี่เนาะเป็นยันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าคุณนอเลยครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่แล้วด้านหน้าเนี่ยพี่โอ้โหดูเป็นรูปนั่งเต็มองค์นั่งขัดสมาธิเต็มองค์มีเขาเรียกว่าอะไรวิถานรองแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามคมชัดดีครับพี่ดูจมูกโด่งๆในตาเห็นไหมครับพี่เม็ดตายังเห็นอยู่เลยครับพี่ลึกดีในหูในซอกหูยังคมชัดพี่ๆลองดูครับพี่ไม่มีไม่มีเลือนเลยพี่สวยงามดีครับพี่รายละเอียดริ้วจีวรคมชัดมากๆพี่ๆลองดูครับพี่ดูสวยงามจริงๆพี่เหรียญนี้สวยงามจริงๆพี่นี่เลยสวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างเงี้ยชอบกันไหมครับพี่เหรียญเจ้าคุณนอนะพี่เนาะวัดเทพศิรินทร์พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจริงๆอย่างนี้เลยโหหลังยันคมชัดดีครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆนี่เลยชัดเจนพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้นะถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่เหรียญเจ้าคุณนอแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท เจ้าคุณนอก็เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ลองดูเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงครับพี่และรายการก่อนรายการสุดท้ายพี่ก่อนรายการเอ้ยก่อนรายการแถวสุดท้ายนะพี่เนาะอันนี้จะเป็นพระเล็กๆที่เอาไปแบ่งปันให้กับพี่ๆเนาะเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่รายการแรกเป็นนี่เลยพระผงปากน้ำเนาะพี่เนาะเออไม่ทราบรุ่นพี่ๆลองดูสวยงามดีเก่าๆแบบนี้ได้มาบ้านๆเลยครับพี่หลังยันยังคมชัดดีอยู่พี่ๆลองดูครับพี่บ้านจัดจิ๊จ๊าดโดนใจแน่ๆพี่ๆลองดูนี่ดูความเก่าความหิ้งเป็นไงพี่อย่างนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะเอามาแบ่งปันพี่ๆอย่างนี้ลองดูนะพี่เนาะถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงแบบนี้เอาแค่สองร้อยบาท อย่างนี้เอาแค่สองร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเล็กๆแต่จี๊ดจ๊าดแน่ๆพี่ๆลองดูครับพี่ปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี เล็กๆแต่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดๆแล้วพี่องค์นี้ครับพี่ปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้เนื้อทองแดงสวยๆแล้วเขามีเลี่ยมจับขอบมาแบบนี้พี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะเล็กๆน่ารักดีเอาไปให้เด็กคล้องได้ผู้ใหญ่คล้องดีได้เลยครับพี่อย่างนี้ผมว่าโอ้โหพี่ๆที่ชอบสายที่ชอบแบบห้อยพระเล็กๆไม่ชอบพระห้อยพระองค์ใหญ่นะพี่เนาะอย่างนี้น่าจะโดนใจครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่ดูสวยงามจริงๆพี่นี่เลยครับพี่ปกใบมะขามนะพี่เนาะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้หลังยันอย่างนี้เลยพี่หลังยันแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปหกร้อยบาทมีเลี่ยมจับขอบเรียบร้อยพี่ๆเอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นงบน้ำอ้อยงบน้ำอ้อยเนื้อตะกั่วเล็กๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่โอ้โหดูคลาสสิกด้วยพี่เลี่ยมแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหบอกได้เลยว่าคลาสสิกสุดๆพี่เลี่ยมอย่างเงี้ย วินเทจเลยเลี่ยมเก่าๆแบบนี้ครับพี่เปิดหน้าเปิดหลังสวยงามดีนะพี่เนาะเล็กๆครับพี่งบน้ำอ้อยเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยเคยเจอหรอกพี่เนื้อตะกั่วแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่รายละเอียดยังดูสวยงามดีนะพี่เนาะยังคมชัดดีอยู่ครับพี่สวยๆแบบนี้เออไม่ค่อยเคยเจอพี่งบน้ำอ้อยส่วนใหญ่จะเจอชิ้นใหญ่นะพี่เนาะแบบเนี้ยเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะสองหน้าเลยพี่งบน้ำอ้อยสองหน้าแบบนี้เลี่ยมเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาไปสามร้อยบาทงบน้ำอ้อยแบบนี้เอาสามร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นเต่าหลวงพ่อเงิน เต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่คลาสสิกดีนะพี่น้องเนื้อหาโลหะเก่าๆพี่ๆลองดูนี่มีรอยตะไบเก็บงานแบบนี้นะพี่น้องตรงนี้น่าจะเป็นเนื้อเกินหรือว่าหล่อแล้วขึ้นอะไรสักอย่างนะพี่น้องตรงเนี้ยเขาเลยเก็บตะไบไปนิดหนึ่งนะพี่น้องสวยงามแต่ก็ยังดูสวยงามดีครับพี่ให้ความดูแบบคลาสสิกดีนะพี่น้องแบบนี้มีรอยเก็บตะไบคลาสสิกดีครับพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้เลยครับพี่เนื้อหาโลหะเก่าๆแบบนี้ขึ้นแดงคมๆแบบนี้สวยงามเก่าๆคลาสสิกดีพี่ๆลองดูนี่เลยรอยเก็บตะไบใต้ฐานแบบนี้โอ้โหคลาสสิกมากครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะเต่าสวยๆแบบนี้เอาไปเลยพี่สามร้อยบาท เต่าพ่อเงินเอาสามร้อยบาทครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วคลิป อี พี สองร้อยยี่สิบสามยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆพระผงจันลอยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีอีกหนึ่งรายการของหลวงปู่โต๊ะครับพี่ที่ได้รับความนิยมมากๆพี่ๆลองดูครับพี่พระผงจันลอยสวยๆแบบนี้เนื้อหามวลสารแบบโอ้โหสวยงามครับพี่เก่าๆคลาสสิกดีนะพี่เนาะด้านหลังเขียนชัดเจนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเก่ากึกแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่จัดไปเลยพี่อย่างนี้สวยงามจริงๆพี่พระผงจันลอยหลวงปู่โต๊ะเอาสามร้อยบาท พระผงจันลอยหลวงปู่โต๊ะแบบนี้เอาแค่สามร้อยบาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สองร้อยยี่สิบสามน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วพี่ลองดูเลยชอบรายการไหนอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้ทักทายน้องมาได้เลยครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปเสียงแหบเสียงแห้มเกินไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่เนาะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ